สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ๊ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ๊ะกับช่อง แอ๋ว ชาแนล มื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้ะฮานอยมัดรวมสี่นอยของวันที่แปดเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้ะแนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์เนาะที่มาให้กำลังใจแอดมินอยู่ตลอดเนาะจ้ะบ่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดก็มาให้กำลังใจกันอยู่ตลอดก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า เฮากลับมาเบิ่งผลของวันที่เจ็ดเนาะจ้ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางวันที่แปดเนาะ ผลของวันที่เจ็ดนอยเฉพาะกิจเนาะนอยเฉพาะกิจสี่ สาม สี่กับสอง เก้า สี่ สี่ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะ ตารางวันสาม สี่ สาม สี่มาในตารางวันเนาะสาม สี่ส่วนสอง เก้า สอง เก้าบ่มาหลุดเนาะจ้า นอยพิเศษหนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง เก้า แปด แปดมาในตารางวันเนาะส่วนตัวเจาะบ่มาเนาะจ้าหลุดเนาะหก หก หกกะมาในตารางวันส่วนตัวเจาะหลุดเนาะจ้า นอยปกติเจ็ด หก ห้ากับศูนย์ ห้า เจ็ดกะมาตัวเด่นเนาะจ้าเด่น หก ห้า หก ห้าบ่มาเนาะอยู่ในตารางวันมีแค่หก สี่นะจ้าก็หลุดไปเนาะ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้ามาตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้นเด่นรูดวิ่งศูนย์ ตัวเน้น ตรงๆเนาะจ้าเข้าตรงๆเนาะ นอย วี ไอ พี ศูนย์ก็มาตัวเด่นเนาะศูนย์ ห้า หก ห้า หก กะบ่เข้านะจ๊ะกะหลุดเนาะ มาสองรอบเลยนะจ๊ะ นอยปกติ วี ไอ พี อันนี้หกห้าอันนี้ห้าหกตัวกลับเนาะ เก้า หก เก้า หกกะบ่มีเนาะจ๊ะกะหลุดเนาะจ้าสรุปเข้าแต่รอบปกตินะจ๊ะรอบปกติศูนย์ ห้าตรงๆ เข้าเด่นเจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์รูดวิ่งส่วนเลขกำลังวัน เข้าสาม สี่ในรอบเฉพาะกิจเนาะจ๊ะสาม สี่ กะ มาแปดมาหกมาสี่มาสามมาถูกตัวเนาะจ๊ะเพราะว่าแอดก็ให้เป็นชุดกันในนี่เนาะถือว่ามาในชุดกันเนาะจ๊ะสาม สี่รอบเฉพาะกิจเนาะจ๊ะรอบเฉพาะกิจเนาะ ยินดีกับสายรูดวิ่งสายเจาะจ้าในรอบนี้กะมาเนาะจ้ะเนาะ สายรูดวิ่งสายเจาะในตารางวันกะมาเต็มเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะยินดีกับผู้โชคดีสำหรับผู้ที่นำแนวทางไปแล้วบ่ท่านมีโชคมีลาภแอดกะเป็นกำลังใจให้เนาะจ้าเฮามาลุ้นต่อตามต่อเนาะของวันที่แปดเดือนเก้าเนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนสิรับชมแนวทางกับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ้า ฮานอยมัดรวมสี่นอย ให้เด่นที่เจ็ด สี่ วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวันให้ห้า สอง สาม หนึ่ง ส่วนในเลขกำลังวันแอดให้เป็นชุดกันเนาะชุดกันสามารถจับได้เลยเนาะจ้าจับได้เลย ชุดกัน ส่วนตัวเจาะ เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะ เจ็ดเจ็ด สี่สี่สี่ศูนย์ เจ็ดสอง สองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเน้นไปกลับเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบกะจับในชุดกันได้เลยเนาะจ้าชุดกันนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจับเล่นกับตัวเด่นก็ได้เนาะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้กันลืมเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามีตัวที่ว่ามักก็นำไปเป็นแนวทางได้ ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดมินก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะที่สำคัญ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ